ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนติดตั้งในส่วนของ Candle Time นะครับ หลังจากที่เราได้ตัว zip Candle Time มาแล้วนะครับ เราก็กด extract file เลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับให้เราเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับทำการ Copy นะครับ แล้วก็เปิดโปรแกรม MT4 ของตัวที่เราเปิดอยู่นะครับ ที่เราใช้ในการเทรดอยู่นะครับ แล้วก็ไปที่มุมซ้ายบนนะครับ เลือกคำว่าไฟล์นะครับ เลือก Open Folder นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ MQL4 นะครับ แล้วก็จะเห็นคำว่า Indicator นะครับผม ก็ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็คลิกขวา Paste Candle Time นะครับผม พอเราคลิกขวา Paste Candle Time เสร็จแล้วก็กด X ออกแล้วก็ออกโปรแกรม MT4 ตัวนั้นเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเปิดในส่วนของตัว MT4 ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ สมมุติว่าของพี่พลนะครับ เปิดตัวนี้ MT4 ACFX นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ช่อง Indicator นะครับ เลือกเนี่ยครับ Custom แล้วก็ Candle Time ดังนั้นวิธีติดตั้ง Candle Time นะครับ เราจะให้มาเลือกตรงที่ Input เนี่ยครับ เปลี่ยนตรงนี้เป็นสีแดงนะครับ Color แล้วก็ฟอนต์ตรงนี้เปลี่ยนเป็นสีสัก 20อะครับ แล้วก็คำว่า location ตรงนี้ครับ เปลี่ยนเป็น Top Right กดโอเคครับ ขึ้นมาแล้วครับน้องไข่ตุ๋นครับ โอเคนะ ลองติดตั้งดูนะครับผม สวัสดีครับ